เอาจริงๆต้องบอกว่าซีรีส์เรื่องเนี้ยครับมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ romantic comedy
ครับ
ก็คือเป็นตัวของปรินนะครับที่อยู่ในยุคปัจจุบันนะครับเป็นซุปตาร์ในโลกปัจจุบันได้หลุดเข้าไปในเอ่อยุคอดีตที่ย้อนเวลาไปถึง
อืม ครับ
ร้อยเจ็ดสิบ ปี
อืม
ทีนี้ก็จะเกิดเรื่องราวความวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยต่างๆมากมายเลย
ครับ
ก็ต้องรอติดตามว่าจะเกิดอะไรขึ้น
อ่านี่เองนะครับผม แต่ครับบอกทุกคนนะครับ คือเรื่องนี้นะครับไม่ได้ง่าย ๆเลยนะ นักแสดงต้องฟิตหุ่นแบบอย่างจริงจังด้วยนะครับผม พอจะโชว์หุ่นสักนิดนึงไหมฮะ ปกติไป fan meet พอจะถอดอะไรได้บ้าง วันนี้พอจะถอดให้โชว์สักนิดนึงบนเวทีไหมฮะ
ตรงตรงนี้ไม่ดีครับพี่เวฟ
ตรงนี้ไม่ค่อยดีใช่ไหมฮะ ได้ข่าวว่าช่วงนี้ lean แล้วด้วยนะ มีช่วงหนึ่งบักใหญ่ตอนนี้คือ lean ฟิตเลยใช่ไหมครับ
ครับก็ตอนนี้ก็ต้องเรียกว่าใกล้เปิดกล้องแล้วครับ ก็ต้องทุกอย่างก็พร้อมแล้วครับ
อ่า ครับผมเอางี้แฟนๆต้องรอติดตามนะครับ ใครอยากดูหุ่นฟิตๆนะครับผมนี่เลยครับ ซีรีส์เรื่องนี้นะครับจัดเต็มแน่นอนนะครับผมฝั่งนั้นนะครับนักแสดงสองท่านนะครับ คุณเบลเล่พอจะพูดสักนิดหนึ่งไหมครับผม
ค่ะก็เป็นซีรีส์ Boy Love ที่เข้มข้นมากค่ะ เพราะว่ามีทั้งความตลกแล้วก็ความดราม่าแล้วก็มีความฟินที่สาววายทุกคนต้องห้ามพลาดจริงๆค่ะ
ครับ อ๋อ